สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและสูตรนะคะโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นคนเดิมนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในวันนี้ว่าจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องจำนวนนับ สองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะก่อนอื่นเลยเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะหาสิ่งของนะคะ จากรูปภาพที่ครูกำหนดหนึ่ง สอง สามนะคะ ว่าสิ่งของใดบ้างที่มีสองจำนวนนะคะ อ่ะดูรูปภาพที่หนึ่งนะคะ รูปภาพที่หนึ่งมีส้ม ส้มสองผล ถูกต้องค่ะเย่และในภาพที่สองมีสองจำนวนไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหม นี่และข้อที่สามนะคะมีสองจำนวนไหม ใช่นะคะเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในข้อที่ถัดไปเลยนะคะให้นักเรียนเลือกจำนวนตามที่กำหนดค่ะครูนะคะต้องการดินสอ สองแท่ง ช่วยครูหาหน่อยว่าอยู่ในรูปที่หนึ่งรูปที่สองหรือรูปที่สามค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ อยู่ในรูปที่ สองนะคะอ่ะทีนี้เหมือนกันค่ะครูต้องการไอติมสองแท่งค่ะ อยู่ในรูปที่หนึ่ง สองหรือสามคะ และ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปที่สามเย่ อ่ะแล้วเราไปดูกันต่อ เช่นเคยครูต้องการลูกอมสองเม็ดค่ะ ลูกอมสองเม็ดอยู่ในรูปที่หนึ่ง สองหรือสามคะ และเฉลยก็คือ รูปที่หนึ่งนะคะ เย่เห็นน้องเหมียวไหมน้องเหมียวก็ดีใจกับเรา อ่ะทีนี้นะคะเราก็ได้เรียนในเรื่องของจำนวนนับสองกันมาแล้ว นะคะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีการเขียนเลขสองกันบ้างนะคะ โดยจากคลิปวิดีโอก็จะเห็นเป็นตัวเลขสองไทยและตัวเลขสองฮินดูอาราบิกนะคะ เหมือนเคยให้นักเรียนชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ แล้ว วาดตามวิดีโอที่ครูจะเปิดในต่อไปนี้นะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะ ชูนิ้วขึ้นมานะคะ
คนเก่งลองดูนะคะ ว่าเลขสองเขียนอย่างไร เลขสองไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ
นี่ก็คือเลขสองไทยนะคะ
เลขสองฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ
นี่ก็คือเลขสองฮินดูอาราบิกนะคะ อ่าเราก็ได้เรียนกันไปทั้งสองแบบแล้วก็คือตัวเลขสองไทยกับเลขสองฮินดูอาราบิกนะคะ อ่าไปกันต่อ ทีนี้ แล้วตัวหนังสือล่ะเขียนอย่างไร อ่าให้นักเรียนสะกดพร้อมกันนะคะ สอ งอ สอง อีกครั้งค่ะ สอ งอ สอง นะคะ อ่ะ ช่วยครูนับหน่อย หนึ่ง สอง มีหมวกทั้งหมด สองใบ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาทบทวนกันดีกว่า เลขสองฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไรคะ อันนี้ขึ้นมา อาวาดพร้อมกัน อ่ะ ถูกต้องไหม ไปดู เย่ นี่ก็คือเลขสองฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปเลขสองไทย อ่ะ เอามือขึ้นมา เขียนไปพร้อมกันค่ะ ฟึบ อ่ะ ถูกต้องไหม นี่ไงคะ คือตัวเลขสองไทยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือสะกดว่าอย่างไรคะ สะกดพร้อมกัน สอ งอ สอง ดังนี้ค่ะ อ่าสำหรับคาบเรียนในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย